หนึ่งสองสามค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะที่มาเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิ
ครับ ครับ
ก็ อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะไปก่อน
อ่ะ
พี่เป็น
เอาไป
พี่ก่อน
กันก็ได้ค่ะ
อ่ะเอาผมก่อน เดี๋ยวจะพี่ก่อนเอาผมก่อนโอเคเริ่มเลยนะ
อ่ะ
ครับผมก็ดีใจครับ แล้วก็คือภูมิใจมากๆเพราะว่าจริงๆโออิชิเป็นแบรนด์ที่เราดื่มมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเราเห็นตั้งแต่เด็กเราไปไหนเราก็ซื้อโออิชิก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้เป็นมีโอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับพี่ไบร์ทด้วยก็ดีใจมากๆครับ
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม ครับเช่นกันครับก็ดื่มตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับคือเราได้ เหมือนคิดถึงชาเขียวเราคิดถึงโออิชิอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราได้เห็นแบบพี่ๆในวงการพี่ๆที่เป็นนักร้องนักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์กัน
ครับ
หลายท่านวันนี้เราก็ได้มาทำงานกับครอบครัวโออิชิแล้วก็เป็นเกียรติและดีใจมากๆครับ
ปกติดื่มโออิชิกันอยู่แล้วไหมคะ
โหดื่มครับดื่ม
ดื่มครับ
แต่จริงๆผมเนี่ย รั้วองุ่นเคียวโฮผมก็เคยดื่มอยู่แล้วแล้วจริงๆพวกที่มันเป็นแบบชาเขียวปกติที่ไม่ได้ผสมวุ้นมะพร้าวก็ดื่มอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อืมใช่ครับ
พี่วินล่ะคะดื่มรสไหนเป็นพิเศษคะชอบรสไหนเป็นพิเศษ
เช่นกันครับ อะไรนะครับ ผมชอบ
ตอนนี้ต้องเป็นรสส้ม
ใช่ต้องรสส้มแน่นอนครับเพราะว่าเสื้อผมก็สีส้มครับผม
<laughs>
โอเคพี่ไบร์ทล่ะคะ
ครับ ครับครับก็ต้องเป็นองุ่นเคียวโฮแน่นอนครับพลัสซีครับผม
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากแฟนๆนิดนึงค่ะเผื่อไปซื้อทานตามค่ะ
ครับ
ครับผมตอนนี้ก็มีวางขายกำลังจะมีวางขายแล้วนะครับ
ใช่ครับวางขายแล้ว
นอกจากจะได้ความอร่อยแล้วเรายังมีวิตามินซีพลัสมาถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือชาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วแล้วยังได้วิตามินซีมาช่วยให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงขึ้นก็ฝากด้วยครับไม่ได้อร่อยอย่างเดียวแต่สุขภาพดีด้วยครับ
ครับผม ครับแล้วก็ฝากด้วยของผมจริงๆเป็นรสใหม่ด้วยครับรสส้มครับก็วิตามินซีสูง
อืมครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วนอกจากนั้นเขายังเป็นสูตรน้ำตาลน้อยหวานน้อยสำหรับคนที่รักษาสุขภาพก็สามารถดื่มได้เหมือนกันครับ
อ่า อ่า ใช่ครับ อ่า ใครที่ชอบทานไม่หวานมากก็แนะนำรสส้มเลยครับผมก็ชอบรสส้มเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ได้ค่ะโอเคถามถึงแผนปีใหม่ค่ะสองคนมีแผนไปไหนบ้างเอ่ย
ครับ ตอนนี้มี plan จะไปเอ่อไอคอนสยามครับผม
ขายเลยเหรอ
ครับผมตอนนี้มี plan จะไปไอคอนสยามอยู่ครับแต่ว่ายังยังไม่มี
ขายเลย
plan อื่นครับ
ครับเช่นกันครับไอคอนสยามนะครับเจอพวก
อืมไม่
ไปเจอกันได้
เราได้ครับผม
อ่ะจริงๆอยากเที่ยวหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆปีนี้อยากทำงานครับเที่ยวมาทุกปีแล้วครับปีนี้อยากทำงานปีใหม่มากเลยครับ
พี่วินล่ะคะ
ครับก็จะเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ทำงานในช่วงปีใหม่เพราะปกติที่ผ่านมาคือไปเที่ยวครอบครัวตลอดครับผม
อ่า อ่า ครับ
อืม ไม่ไม่กลัวครอบครัวน้อยใจเหรอคะแบบว่าทำงาน
โอ้ยครอบครัว
จริงเดี๋ยวหาเวลาดูครับ
ครับ
ผมอะ ก็อยากไปด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวหาเวลาดูครับ
ครับ
อืมจะมีไปทำบุญอะไรกันพิเศษไหมคะ
มีครับเดี๋ยวผมมีเหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
อืมอันนี้เป็น meeting เหรอคะหรือว่า
อ๋อทำเองครับทำเอง
อ๋อหมายถึงทำเป็นครอบครัวอืมพี่พี่ไบร์ทล่ะคะ
ใช่ครับ
ครับเช่นกันครับคือช่วงช่วงปีใหม่เป็นช่วงใกล้ใกล้วันเกิดผมพอดีครับก็จะเดี๋ยวน่าจะมีได้ไปทำบุญวันเกิดกับครอบครัวอยู่แล้วครับ
อืม
อืมอย่างปีใหม่จะมีของขวัญอะไรให้กันไหมคะเพราะปีหน้ายังร่วมงานกันอยู่เลย
เออปีใหม่ไม่ซีเรียสครับแต่วันเกิดต้องต้องมี
ยาว
อะไรนะครับ
ๆเอ้ย
จริงๆก็อยากซื้อให้แต่ว่าพี่เขามีหมดทุกอย่างแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดขาดเยอะเลยมีหลายอย่างที่พี่ยังต้องการได้อยู่
โอ้โห
ซื้อได้ต้องการอีกหลายอย่าง
ยังได้อยู่เหรอ โอเค
แสดงว่ารอของขวัญจากพี่วินเหรอคะ
ต้องการอีกหลายอย่าง รอจากทุกคนเลยนะครับ
เออ
แล้วพี่วินล่ะคะมีเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้ไหม
จริงๆก็มีแอบแอบปรึกษาไว้บ้างแต่ยังไม่บอกบอกไปเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
อ่า อีกตั้งอีกตั้งเกือบเดือน
ใช่ใช่ครับ
แล้วจริงๆจะมีอะไรให้ตัวเองไหมคะสำหรับพี่ไบร์ทอยากได้อะไรไหม
ผมยังไม่ได้คิดเลยครับเออไม่ได้คิดเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองไปคิดดูครับว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเองดี
อืมอย่างหลายๆคนจะมี meeting ช่วงวันเกิดพี่ไบร์ทมองไว้ไหมคะ
อืม ตอนนี้จริงๆผม ยังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มีมีนัดที่เรานัดกันเจอกันแต่ไม่ได้เป็น meeting ครับแต่เป็นผมจะไลฟ์ ไอ จี คือนัดกันไว้ตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วว่าเดี๋ยววันเกิดสัญญาว่าจะมาไลฟ์ ไอ จี ก็เชิญชวนครับมาเจอกันในไลฟ์ ไอ จี ของผมได้ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
แปดเดือนเลยนะ แปดเดือนเลยนะคะที่นัดไว้
ครับ ผมตั้งใจไว้แล้วครับว่าชีวิตนี้ผมจะไลฟ์ ไอ จี ปีละครั้งครับวันเกิดครับผม
ครับผม
เรื่องนั้นเลย
ใช่
ได้ค่ะถามถึงละครบ้างค่ะ เอฟ โฟร์ ไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ฟิตหุ่นไปถึงไหน
อะไรนะครับ
เอฟ โฟร์ ไปถึงไหนแล้ว
แล้วฟิตหุ่น
อ๋อ เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ จริงๆเราก็จะเริ่มเปิดกล้องกันแล้วเนาะใช่ก็
ครับเร็วๆนี้ใกล้แล้วครับ
ใกล้ใกล้แล้วครับก็จริงๆก็เดี๋ยวมีมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะที่
อ่าวันที่วันที่สามนี้เดี๋ยวจะมีเป็นเอ่อ
อ่า
mock up teaser ที่จะเปิดให้ดูกันในงานเปิดตัวของซีรีส์ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสามธันวาคมครับได้ดู
ใช่ครับ ใช่
teaser กันแน่นอนครับครับ
ตื่นเต้นขนาดไหนคะหลายๆคนจับตารอเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเห
สั่นเลย
ตื่นเต้นเหรอครับ
รอ
ตื่นเต้นมากครับก็ เป็นเป็นงานที่พวกเราสองคนไม่ใช่พวกเราสองคนทุกทุกคนเลยครับตั้งใจมากแบบ
ครับ
มากเป็นพิเศษด้วย
อืม
ทุกทั้งน้องๆทั้งน้องดิวน้องเออไม่ใช่น้องทั้งน้องดิวนานิแล้วก็น้องตูก็ทุกคนทำการบ้านกันหนักมากเพราะทุกคนมีเรียนอะไรกันเพิ่มเติมหลายอย่างเลยก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับ ครับ
อืมพี่วินล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับผม ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยครับเป็นเรื่องที่สองในชีวิตก็แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆอีกโปรเจกต์หนึ่งเลยเพราะว่าเขาแบบว่ามีชื่อเสียงมาก่อนหน้านี้อีกแล้วครับก็ตื่นเต้นครับพยายามพัฒนาฝึกฝนต่างๆที่ทำได้ครับ
ใช่ อืม
อย่างตอนนี้คนก็ยังฮือฮากับรูปฟิตกล้ามอยู่นะคะ
ครับผมก็
<laughs>
ฟิตต่อไปครับเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมก็อยากอยากฟิตฟิตมากกว่านี้
<laughs>
โหต้องไปถึงขนาดไหนกล้ามปูเลยเหรอ
จริงๆก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคือมันติดตรงที่ผมชอบกินไง
อ่า อืม
คือเล่นมาเสร็จปุ๊บเอ้ย เอาไงดีเอาไงกินดีกว่าอ่ะกินแล้วก็เอาบักไปแล้วกลับไปเล่นใหม่แล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่ก็พยายามแบบว่าต้องลดกินให้น้อยๆครับ
อ่า ก็เลยกลายเป็นบั๊กไป เออ ครับ อืม ครับ
พี่ไปด้วยไหมคะ
ของผมตรงข้ามมันครับของผมจะเป็นเล่นเล่นพยายามกินอยู่สักพักขี้เกียจกินก็ผอมไปแล้ว
อืม
<laughs> แล้วก็ต้องมาตั้งใจกินใหม่อะไรเงี้ยเป็นส่วนทางกันครับผมจะเป็นแบบน้ำหนักลงง่าย
ได้จะสวนทางกันครับอืม ครับ
อืม
เห็นรูปคนหวีดกล้ามอกพี่วินล่าสุด
อะไรนะฮะ
คนหวีดกล้ามอกที่
อันนี้
อ๋อ
ใส่เสื้อสีขาวเห็นไหมคะ
แฟนโทเปีย ใช่ไหมแฟน
อ๋อ
ใช่
โทเปีย
เห็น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 บ้างครับก็
ใช่ใช่ เป็นไงบ้างคะ
ก่อนขึ้นเวทีก็มีแอบปั๊มนิดนึงให้มัน
ไม่แอบมาลงไอจีเลย
ให้เอออ๋อ <laughs> ครับผมไอ้ก็ก็ก็ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วครับผมก็เดี๋ยว เล่นไปเรื่อย
เขินไหมคะเวลาแฟนๆจับตามองหุ่นของเราสองคน
ๆก็ถ้า ถ้ามันดีก็ก็โอเคครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีอ้วนไปหรือว่าผอมไปเนี้ยบางทีเราก็ต้องแบบ
อืม อ่า แล้วมีของดีก็โชว์ได้
มาดู ได้มีของดีก็พอ
อ่าแต่ช่วงไหนไม่ค่อยดีก็จะเขินๆหน่อย
ก็ ก็จะเขินหน่อย
ครับผม
แต่ก็รอดูเรื่อยๆเนาะจะได้เห็นเรื่อย
ครับขอบคุณมากครับ
อืม
ๆได้ค่ะงั้นฝากละครผลงานเรานิดนึงค่ะ
ใช่ครับก็นี่แหละครับฝากด้วยครับ
ครับผม
เอฟ โฟร์ Thailand ครับเดี๋ยวกำลังใกล้จะถ่ายทำแล้วยังไงก็ติดตามเอ่อความเคลื่อนไหวของพวกเราได้เดี๋ยวจะพยายามอัพให้ดูกันเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับโออิชิพลัสซีนะครับผมเป็นรสองุ่นเคียวโฮนะครับแล้วก็รสส้มของวินนะครับเป็นรสใหม่นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ